ดูตาดิ กางเกงใน อันนี้ไม่ต้องดูหรอก โอ้ นี่หามานาน หายไปนานมาก โห อยู่ในนี้ ติดตามแจมช่องทางอื่นได้ที่นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาจากเล่น wakeboard เหนื่อยมาก ดูตาดิ เข้าเรื่องกันเลย อยากมาโชว์ให้ดูว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง อยากรู้ปะไม่เป็นไร ตุ๋ยอยากให้รู้ ถึงจะไม่อยากรู้ก็ตาม ในกระเป๋าใบนี้มีอะไรบ้าง อันนี้คือสดสดด้นสดไม่มีการดูของข้างในก่อน หรือว่าแบบเซตก่อนอะไรทั้งสิ้น เอาง่ายๆคือ เริ่มกันเลย ไปนอนดีกว่าไปดึกแล้ว มาคนจริง อย่างแรกก็คือ อันนี้ค่อยดีหน่อย กล่อง GoPro นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ข้างใน GoPro ทั้งหลายแหล่ แล้วก็สายจงสายชาร์จอุปกรณ์นู่นนี่นั่น อันนี้ผ่าน อย่างที่สอง กางเกงใน เอาไว้สำรองเผื่อฉุกเฉิน อันนี้ไม่ต้องดูหรอกสามผ้าอนามัย อันนี้ก็เผื่อฉุกเฉินค่ะ สี่อ๋อ เสื้อที่เพิ่งใส่ไปวันนี้ เป็นเสื้อของ Quiksilver ก็เดี๋ยวเอาไปลงถังซักนะคะ ต่อนะคะ ไปกันต่อค่ะ สี่ถุงเท้า อันนี้ก็เอาไว้ใส่เล่น wakeboard เผื่อฉุกเฉินอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม สี่ สี่อะไรอะไม่นับแล้วอะอ๋ออันนี้ก็กางเกงสำรอง ตูดขาดไปแล้ว ไม่น่าเห็น ตัวนี้ใส่มาสามปีแล้ว อันนี้ก็สำรองนะคะ ต่อไป Apple Watch แบตหมดแล้ว ต่อไป อ๋อ ที่จับ GoPro อัน โอ้ นี่หามานาน หายไปนานมาก โห อยู่ในนี้ วาสลีน ติดตัวค่ะ <coughs> พักกินน้ำแป๊บ ต่อไป โอ้วันนี้ตอนไปไอคอนสยามมาแล้วเห็นนิทรรศการแวนโกะอยากเข้ามาก เลยเอาโบชัวเขามาแต่ว่าไม่ได้ไปสักที เละหมดแล้ว หมดเขตไปแล้วนี่ วันที่หกค่ะ ทิ้ง ต่อไป เพื่อฉุกเฉินค่ะ แอนทิชชู่ อันนี้เอาไว้ทิ้งค่ะ ต่อไปอันนี้ธรรมดามากเลยหวี โอเค อันนี้ผ่าน วู้ อันนี้น้ำหอมค่ะ สายชาร์จ iPhone เผื่อฉุกเฉินเวอร์ชั่นสองร้อยกว่าบาท แล้วก็ กระเป๋าตุง อันนี้ปกติ ไม่น่ามีอะไรพิเรนพิเรนแล้วมั้ง อันนี้ก็ถุงเท้าค่ะ อะไรอีกนะ ทิชชู่ค่ะ ทิ้งสิคะ รออะไร อันนี้แบตสำรอง ไม่ได้ใช้มาสี่เดือนละมั้ง เผื่อฉุกเฉิน อันนี้ ผ้าอนามัยแบบสอดเผื่อเมนมาตอนไปเล่น wakeboard เอ้ย อ่ะ โอ้ อันนี้หมดแล้วทิ้ง แล้วก็ อู้ ที่ติดโกโปรบนหัวค่ะ แล้วก็อันนี้สำคัญ ยาหยอดตา มีอะไรอีกนะ ไหนลองมาดูสิ โอ้ สองบาท สามบาท สี่บาท ห้าบาท วู้ฮู้หกบาท เจ็ดบาท แปดบาท เหรียญค่ะ เก็บไว้ อ่ะ ทีนี้พระเอกของเรานะคะ กระเป๋าหน้าค่ะ เต้นเต้นเป๋าหน้านะคะ วู้ อันนี้พอทนได้อยู่ ก็จะมี AirPods ค่ะ เลอะยาดมนิดนึง แล้วก็น้ำหอมอีกแล้วค่ะ ขวดที่สองเผื่อฉุกเฉินค่ะ อู้ อันนี้ก็กรรไกรตัดเล็บค่ะเผื่อเล็บหักนะคะ กระจกเอาไว้ส่อง ก็เอาไว้ส่องดีว่ากระจกไปให้ทำอะไร แล้วก็ที่เขียนคิ้วแค่สองอัน เผื่อฉุกเฉินค่ะ ยาหยอดตาอีกแล้วค่ะ อันที่สอง เพราะว่าอันเก่าทำหาย แล้วก็เจอแล้วก็เลยซื้ออันใหม่มา ก็เลยตอนนี้มีสองอัน ทิชชู่อีกแล้วค่ะ ทิ้ง คิดถูกคิดผิดมาเนี่ย มาทำอันนี้ แต่อัดไปแล้ว แต่ทุกคนจบแล้วค่ะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ตุยไปนอนแหละ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง โอ้ เหรียญห้าบาท